วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจของ Blox Fruits กดเพชรและ Stardust ใน map ของ All Star กด reroll token และ Battle Pass ใน map ของ Anime Adventure และ map อื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ในเกม Roblox ครับผม map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวละครอวยของผมนั้นถูก buff แล้วนะครับผมก็คือตัวละคร waifu ตลอดกาลนะครับผม Zero Two นะครับหลายๆคนก็ที่มาเล่นก็น่าจะไม่มีตัวละครนี้นะครับหลายๆคนน่าจะสงสัยว่าพี่มึงเอามาจากไหนวะเนี่ยนะครับก็คือตัวละครนี้ได้จากโค้ดนั่นเองนะครับซึ่งโค้ดตอนนี้ก็คิดว่าไม่น่าใส่ได้แล้วหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันว่าโค้ดคืออะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูว่า damage เมื่อก่อนนั้นมันเป็นยังไงซึ่งตอนนี้คือตัวละครนี้ถูก buff มานะครับแล้วก็ตอนนี้ category ไม่มีแล้วครับผมไม่มีเลยคือ Zero Two กูไม่ใช่ผู้หญิงหรออย่างน้อยก็มีคำว่า girl อย่างน้อยก็ยังดีนะครับแต่ว่าอันนี้คือไม่มีเลยนะครับผมก็ใครนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์วิดีโอนี้ครับฝากรบกวนกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับผม Zero Two นะครับทำการปรับสมดุลนะฮะเดี๋ยวไปดูครับว่าก่อนหน้านี้เมื่อประมาณน่าจะปีที่แล้วนะครับผมตัวละครนี้ damage เท่าไหร่แล้วก็เป็นยังไงใช้โค้ดอะไรครับเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้ผมอยู่หน้าของผมนะหน้าช่อง YouTube ผมคือตัวละครนี้เมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ Zero Two 6 ดาวนะครับผมตัวละครแจกฟรีจากโค้ดที่โกงมากนะครับที่ทุกคนต้องมีนะแล้วก็ถูกด้วยนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยมันน่าจะวางได้ประมาณมากกว่า1ตัวนะครับแต่ว่าตอนนี้ปรับให้เหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นซึ่งโค้ดก็คือตรงหน้าจอนี้เลยนะครับคิดว่าคงใส่ไม่ได้แล้วนะครับผมใส่ไม่ได้แล้วเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงเมื่อก่อนนะครับผม Zero Two เนี่ยตอนนี้มันยังไม่เวลตันใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูเวลตันเวล175นะครับก็คือ7วิตีที1นะครับ damage อยู่ที่ 3,200 ระยะ60นะครับซึ่ง stat นี้นะครับคือเมื่อปีที่แล้วเป็นธาตุน้ำนะครับแล้วก็ไม่มีเขียนว่า Black Flame นะครับแต่ว่าตอนนั้นอ่ะผมคิดว่ามัน Black Flame นะครับแล้วก็ EVO ไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปดูครับว่าปัจจุบันนั้นเป็นยังไงครับก็คือ ล่าสุดนะครับอัพตันเนี่ย damage นะครับอยู่ที่ 111,000 นะครับผมแล้วก็ตัว Circle ก็จะประมาณนี้นะ7วิตีที1ระยะ75ซึ่งไม่ใช้หุ่นยนต์แล้วนะครับก็คือเปลี่ยนมาใช้9มมแทนนะครับใช้ปืนยิงนะครับผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมตอนนั้น Zero Two ผมถึงใช้ปืนยิงนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูว่าปัจจุบันเป็นยังไงครับเราตัดมานะครับณปัจจุบันนะครับตัวละครนี้ถูก buff ใช่ไหมครับก็คือใช้เงินในการวาง 4,000 นะครับผมแล้วก็ตัว damage นะครับเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 278,000 ครับทุกคน7วิโจมตี1ทีระยะ60นะครับแล้วก็มี Black Flame นะครับเป็นตัวละครธาตุน้ำนะครับวางพื้นนั่นเองนะครับสำหรับตัวละครนี้นะเวล175นะครับเป็น6ดาวเหมือนเดิมนะครับ category ก็ไม่มีเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ตัวชื่อเนี่ยผมไม่รู้มันคืออะไรนะก็คือทาโกชิตะทาโกชิตะไม่รู้หมายความว่าไงก็ช่างมันแล้วกันนะครับเป็นธาตุน้ำนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปดูครับว่าจะเป็นยังไงครับนี่คือตัวละคร waifu จริงๆนะครับใครที่ไม่เคยดูด่าลิงนะครับแนะนำให้ไปดูนะครับผมเป็น เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับดาริงเนี่ยสุดยอดมากนะครับแล้วก็เป็น waifu ตั้งแต่นั้นมานะครับผมจนปัจจุบันก็ไม่มีใครแทนตัวละครนี้ได้ ถ้าใครรู้จักผมจะรู้ว่าผมมาบ้านะครับ Zero Two มากๆเลยนะครับทุกอย่างครับเป็น Zero Two หมดเลยนะครับไม่ว่าจะหน้าจอโทรศัพท์คีย์บอร์ดแป้นแผ่นรองเมาส์เมาส์อะไรก็แล้วแต่คือเป็น Zero Two หมดเลยนะครับผมอวยมากผมชอบมากตัวละครนี้ผมนะครับจบดีครับจบดีใครอยากดูไปลองดูนะครับคราวนี้เดี๋ยวไปดูครับว่าตัวละครนี้นั้นจะเก่งไหมนะครับเพราะว่า buff มาขนาดนี้น่าจะเก่งแล้วนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับตัว Zero Two นะครับผม มันถือ M16 อ่ะผมเอ้ย M4 ป่ะน่าจะเป็น M4A1 นะมันหรือว่า Honey Badger ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันถือปืนนะครับทุกคนผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงปืนนะครับอ่ะ Zero Two นะครับ6ดาวนะครับวางปุ๊บก็คือ damage อยู่ที่ 278,000นะครับด้วยความที่มันไม่มี category นะครับต่อให้วางบนไหล่หรือว่าวางในทีมก็จะไม่ boost อะไรเลยนะครับ damage ก็จะแค่นี้เท่านั้นนะครับยกเว้นก็ต่อเมื่อเราใส่ op ไปนะครับอย่างเช่น op ไฟ op ระยะอะไรงี้นะครับตัว stat ก็จะแตกต่างตาม op ไปนะฮะคราวนี้เรามาดูแอนิเมชันกันดีกว่าครับแอนิเมชันของเขานั้นเป็นยังไงฮะ Zero Two ผม โอเคครับก็จะค่อนข้างกระจอกหน่อยนะครับเพราะว่าด้วยความที่ตัวเนี้ยตัว unit นี้นะครับเป็น unit ที่แจกนะครับผมแจกเพราะว่าคนเนี่ยใครที่คนที่แจกโค้ดเนี่ยเป็นเจ้าของช่อง YouTube แล้วคือเขาก็ต้องไปทำไป animate เองซึ่งเขาก็น่าจะทำได้แค่นี้นะครับฉะนั้นแอนิเมชันต่างๆเนี่ยก็จะกากๆหน่อยนะครับแต่ว่าเอา Zero Two เข้านะครับ ประมาณนี้นี่คือแอนิเมชันของมันนะครับพอวางเนี่ยตอนนี้ยังไม่ black frame นะครับจะเป็นการโจมตีแบบซิงเกิลนะครับก็คือตีเดี่ยวเลยนะครับเนี่ยมัน7วิตีเดี่ยวแต่ว่าได้ไป200,000นะครับก็วางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเรามาอัพกันดีกว่าขั้นแรกครับ 5,000 ครับ damage จะเป็น 556,000 ครับก็ยังเป็นตีซิงเกิลอยู่แต่ว่าถ้าเราอัพอีกขั้นเนี่ย 30,000 นะครับ damage จะเป็น 1 ล้านครับระยะจะเป็น 75 ครับแล้วก็จะมีแอนิเมชันใหม่ชื่อว่า Ally Help Shooting นะครับก็คือมีเพื่อนๆออกมาช่วยยิงนั่นเองนะครับดูเป็นไงฮะโอเคการโจมตีจะเป็นโคนนะครับก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับตัวละครนี้วางไปแล้วแค่ 40,000 นะครับผม damage ล้านหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าวางได้ตัวเดียวนะฮะ นี่ครับมีเพื่อนออกมาช่วยยิงใช่ไหม ก็คือไม่มีอะไรออกมาช่วยยิงนะ ก็คือ แอนิเมชันกากๆเลยนะครับ เนี่ยฮะ ปิ้ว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 โอเคกากๆเลยนะครับเอาเป็นว่ามาดูที่ stat มันอย่างเดียวแล้วกันขั้นต่อมาครับ 72,000 ครับ damage จะเป็น1,500,000แล้วก็ 120,000 นะครับ damage จะเป็น 2,110,000 แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับชื่อว่า Trolling Bomb นะครับ damage จะเป็น3,200,000นะครับผมแล้วก็ใช้เงิน 250,000 โอเคการโจมตีเขาจะเป็น Circle นะครับผมแล้วก็ตัวเขาเรียกอะไรระยะเนี่ยจะอยู่ที่ 75 เท่าเดิมเลยนะครับเหมือนเมื่อก่อนเลยแต่ว่า damage เนี่ยแรงขึ้นมากๆครับก็คือจะเป็น 3 ล้านนะครับทุกคน 1 ตัวใช้ 480,000ไม่ถึง 500,000 480,000นะครับทุกคน damage 300,000เอ้ย3,200,000นะซึ่งเยอะกว่าเดิมหลายเท่าเลยนะครับแต่ว่าตัวละครนี้มันวางได้แค่ตัวเดียวแล้วนะครับเมื่อก่อนมันจะวางได้หลายๆตัวหน่อยนะครับซึ่งแอนิเมชันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น การโจมตีปาระเบิด นะครับก็คือกลายเป็น Call of Duty ไปแล้วนะครับ Zero Two คือเหมือนใครเคยเล่น Call of Duty ก็คือจะเป็น skin Zero Two แทนนะครับแม่งกากๆแบบนี้เลยผมงงเหมือนกันนะฮะโอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่ามัน อะไรยังไงแล้วมันเผาผมว่ามันเผาแรงมากนะครับซึ่ง Black Flame มันเผาทั้งหมด21 ฮิตนะครับก็คือ damage เนี่ยเยอะมากเยอะมากๆเลยนะครับ40วินี่ก็เผาไปเลยนะครับชิวๆ7วิตีเร็วนะครับเหมาะกับการลง raid นะตัวละครนี้ใครที่มีก็เอาไปลง raid ได้นะครับเป็น Black Flame ที่ใช้ได้อยู่เลยนะครับทีเดียวนะฮะคราวนี้เรามาทำการ buff นะครับ 250% 250% นะครับ buff ไปแล้วนะครับ 250% ก็อยู่ที่11ล้านนะครับผม 200,000 ตีทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือ Zero Two นะครับตัวละครที่ได้จากโค้ดนะครับหลายๆคนที่พลาดกันไปก็คิดว่าคงไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ตัวละครนี้น่าจะ trade ได้มั้งอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วก่อนหน้านี้มันน่าจะขึ้นแหละแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่ามัน trade ได้หรือเปล่าและนี่ก็คือ Zero Two นะครับผมตัวละคร waifu ที่ผมอวยมากๆแต่ว่ากลายเป็นว่าแอนิเมชันกากแล้วก็เป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับเหมือนทหารใส่ skin เฉยๆนะแล้วก็ ด้วยความที่มันเป็น Black Flame นะครับผมว่ามันก็แรงพอสมควรเลยนะครับถ้าให้ rate เรื่อง damage เรื่องระยะเรื่อง ระยะเวลาตีเนี่ยผมให้ประมาณสัก 7.5 เต็ม 10 แล้วกันนะครับก็คือก็ดีนะครับผมแต่ว่าช่วงที่เป็นขั้นที่1เนี่ยมันไม่ค่อยดีตรงที่ว่ามันตีเดี่ยวนะครับผมต้องอัพอีกประมาณ 30,000 เลยนะครับผมก็คือ 40,000 เนี่ยกลมๆเนี่ยถึงจะตีล้านหนึ่งนะครับซึ่งล้านหนึ่งนี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เลยนะฮะ สมมติถ้าผมเอาเป็นช่วงนี้แล้วผมก็ buff ล่ะ7ล้านครับผมก็ตีเป็นโคนนะครับแต่ว่าไม่มี Black Flame ถ้าเราอยากได้ Black Flame เราก็ต้องอัพขึ้นไปนะฮะแต่1ตัวเนี่ยใช้ถูกมากครับแค่480,000 เท่านั้นนะครับและนี่ก็คือ Zero Two นะครับผมใครที่คิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้ใครมีไม่มีนะครับผมก็คอมเมนต์กันทีนะครับใครทันบ้างครับตัวละครนี้นะฮะก็แน่นอนครับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจพอสมควรนะครับที่มันบัฟเข้ามาในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์นะผมกดแชร์กด Subscribe ด้วยผมก็ happy วันลอยกระทงนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ